We're on our own.
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจค้นรถนะครับ อย่ารถนะครับ นะครับลงจากรถนะครับ นะครับลงจากรถนะครับ นะครับลงจากรถนะครับ
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับพี่
โทษนะน้อง
ครับ
ไปไหนครับเนี่ย
ไปเอ่อไปที่เนี่ยครับพี่ เนี่ยที่เนี่ยครับ
อืม พอดีเขาไม่อนุญาตให้รถเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวเชิญไปรถเจ้าหน้าที่ดีกว่าครับได้ครับครับ
ครับ คันเนี่ยครับ อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่เป็ดเนี่ยบอกเลยว่าพี่มาอยู่ในที่ที่น้องๆเนี่ยไม่เชื่อแน่นอนครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่ภาคใต้ พี่คือ number one อันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่มีใครครับพี่
น้อง น้องน้อง ทำอะไรครับ
ครับผมกำลังถ่าย YouTube ครับเก็บบรรยากาศพี่ พี่ทหารสักหน่อยไหมพี่หล่อนะครับ
ครับผมไม่ใช่ทหารครับผมเป็นอสครับ
อ๋อ
ครับผมว่ารีบขึ้นรถดีกว่าครับ
ได้ครับ อ๋อได้ครับคันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอสคือเร็วทุกคนอสคืออะไรอ่ะ คืออะไรแม่ย้อย
เมื่อกี้มีอะไร
ไม่มีนะครับเขาแค่มาถ่ายวิดีโอเฉยๆครับ
เขาถ่ายทำอะไร
เขาบอกเขาเป็น youtuber ครับ
youtuber
ครับ
โอเคครับน้องๆ
ไปทุกคนเตรียมตัวเดินทาง
ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาที่รถเรียบร้อยแล้วครับผม
รถกำลังจะออกโปรดเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลงมาในกระเป๋า และเตรียมตัวเดินทาง
เก็บก็ได้วะ อะไรวะเก็บทำไม ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้ออกมาจากด่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปดูอะไรสนุกๆที่แบบแม่งโคตรน่าตื่นเต้นเลยเว้ย พี่บอกเลยว่าดูปากพี่นะ ในประเทศไทย พี่คือ number one พี่คือคนแรกที่มาครับไอแม่ย้อย รอดูได้เลย ดู
เฮ้ยน้อง
ครับ
ลบหน่อยพี่จะลง
อ๋อได้ครับได้ครับ
เออ
ไปเจอกันน้องบ่าว
ครับพี่บ้า
หัดสนใจสิ่งรอบข้างบ้างสิน้อง ที่นี่ไม่ใช่แถวบ้านเองนะ มันอันตรายกว่าที่เองคิดเยอะ
ขอบคุณครับพี่เบา
หมดเลยนักหนาวะ ไม่เห็นมีเลยเลย บ้าบอก
แถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ลงไปก่อนข้างหน้าถึงจะมี ลงจากรถลงจากรถ ตั้งสติตั้งสติ น้องมีสติมีสติตั้งสติทางเหนือทางเหนือ โอเคนะ
ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ทุกคนอยู่ข้างนอก
เป็นไงบ้าง
ฟื้นแล้วนะคะหัวหน้า ข ขอตัวก่อนนะคะ
ไปพักผ่อน จะนั่งก็นั่ง ถ้าไม่นั่งก็อย่ายืนบังลม
นาครับ เมื่อตอนเย็นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ นาครับนะ แล้วตอนเนี้ย ผมอยู่ที่ไหนล่ะครับ ค่ายผู้อพยพไหม เหมือนผมเห็นในหนังเลย นารู้ปะผมมาที่เนี่ย ที่บ้านผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันออกข่าว แล้วแม่ผมดูข่าว แล้วรู้ว่าผมอยู่ที่เนี่ย ผมโดนฆ่าตายแน่นะ
นี่เป็นอะไร อยู่เงียบๆไม่เป็นเลยหรือไง
นะครับนะครับ เจ้าหน้าที่อสเนี่ย คืออะไรครับ ผมเห็นเขาใส่ชุดเหมือนทหาร แต่เขาบอกไม่ใช่ทหาร
อสก็คือ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
แล้ว แล้วสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน คืออะไรครับ ผม ไม่เคยได้ยินเลย นะบอกผมหน่อยนะครับผมอยากรู้นะนะครับ ผมไหว้แล้วนะ
พวกเราส่วนใหญ่เป็นคนพื้นที่ ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกอส เพื่อที่จะมาคอยดูแลปกป้องบ้านเกิด พวกเราได้รับการฝึกมาจากทหาร มีการฝึกหลายด้าน แล้วแต่สถานการณ์และพื้นที่ พวกเราอสจึงสามารถทำงานร่วมกับทหารตำรวจได้โดยไม่ยาก
นะนะ ทหาร เขาต่อสู้เพื่อปกป้อง แล้วตำรวจเนี่ย เขาสืบสวนเพื่อจับกุม แล้ว เจ้าหน้าที่อสเนี่ยเขามีหน้าที่เฉพาะทางยังไงครับ
หน้าที่ของอสก็คือ คอยสนับสนุนสิ่งที่เองพูดมานั่นแหละ
แค่เนี้ย
ทำไมเองเข้าใจยากจังพูดขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
โหนะก็นะอธิบายสั้นแค่เนี้ยใครจะไปเก็ตครับนะ
หน้าที่หลักๆของอสก็คือ บรรเทาทุกข์ รักษาความสงบในพื้นที่ ดูแลสถานที่สำคัญ ดูแลการคมนาคม ปกป้อง เฝ้าระวัง ส่งข่าว ทำงานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทหาร และคอยเป็นกองกำลังสำรองสนับสนุนกองกำลังทหารเมื่อจำเป็น
โหนะฮะ ฟังไปฟังมา หน้าที่ก็เยอะเหมือนกันนะ
ยังไม่หมด
มีอีกเหรอ
ยังมีหน้าที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ไงล่ะ
ผมผมเกือบเข้าใจแล้วแต่ว่าขาดอีกนิดนึงน้าเอาภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านได้ไหมครับ
ทำไมเองเข้าใจยากจังเลย ก็คือ ดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่ไงเล่า
อ๋อ
เข้าใจยัง
โอเคเก็ตแล้วครับเก็ตแล้วครับขอบคุณมากครับนะ นะครับ แล้วผมเห็นในข่าวก็เยอะนะ ที่แบบเจ้าหน้าที่อ่ะเขาทำผิดเอง แล้วผมก็เห็นอีกเยอะเลยนะ ที่ผู้ไม่หวังดีก็เยอะเป็นผมนะระแวงตาย พูดแล้วขนลุก ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเนี่ยใครจะกลายมาเป็นผู้ร้ายบ้าง
คนไม่ดีมันก็คือคนไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรือว่าอยู่ที่ไหน มันก็เป็นกันได้ทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญคือเองจะต้องครองตนให้เป็นคนดี มีสติกับสิ่งรอบๆตัวอยู่เสมอ และทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด และก็ไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งที่เองควบคุมมันไม่ได้ เท่านี้ก็พอละ
อืม นะตั้งใจทำกันขนาดเนี้ย แทบไม่มีใครรู้เลยอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอสคืออะไร เอาตรงๆเลยนะตั้งแต่ผมเกิดมา ครั้งเนี่ย ครั้งแรกที่ผมรู้ว่าอสเนี่ยคืออะไร
ถึงใครจะไม่รู้จักอส แต่อส ก็ทำหน้าที่ตรงนี้มาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็จะทำมันต่อไป โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น
โหนะฮะตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ด กี่ปีแล้วเนี่ย เอาตรงๆเลยนะอาชีพผมทำอะไรก็ได้ให้คนมาสนใจเรา แต่พวกน้าทำในสิ่งที่แบบ สิ่งที่มันดีอ่ะโดยที่ไม่มีใครรู้เลยเว้ยว่าน้าทำ ผมโคตรนับถือน้าเลยเอาจริง แล้วผมถามอีกอย่างหนึ่งอยากรู้มาก ตั้งแต่น้ามาเป็นเจ้าหน้าที่อสอ่ะ น้าเคยเจอเรื่องที่แบบ สนุกสนุกน่าตื่นเต้นตื่นเต้นป่ะเรื่องที่แบบไม่มีลืมอ่ะ
เอ็งว่าไงนะ เอ็งคิดว่าความไม่สงบในพื้นที่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนุกและน่าตื่นเต้นมากงั้นเหรอ หลายคนที่นี่ต้องสูญเสียบางอย่างไป เพราะเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีเสียงปืนดัง ไม่มีครั้งไหนเลยที่มันน่าสนุกและน่าตื่นเต้นอย่างที่เองคิด ไม่มีเลย ผู้หญิงที่ดูแลเอง ก็เคยผ่านเรื่องเลวร้ายมา ถ้าอยู่ๆเองต้องมารู้ว่าคนที่เองรัก ได้ตายไปในเหตุการณ์ที่เขาเป็นคนก่อความไม่สงบขึ้น เองจะยังรู้สึกสนุกอยู่ไหม
นะครับ แล้วทำไม ผู้หญิงคนนั้นเขาถึงอยู่ที่นี่ได้อะครับ เขาไม่โกรธกันเหรอที่เจ้าหน้าที่เขาเป็นคน
มันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของหน่วยอสพวกเราไม่ได้ดูแลแค่ความปลอดภัย แต่ดูแลความสุขของประชาชนด้วย ต้องทำให้ทุกคนกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ กลับมาช่วยเหลือดูแลปกป้องซึ่งกันและกัน เองก็เลยได้เห็นเขามาช่วยงานอยู่ที่นี่ไงล่ะ
นะเล่าตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดวันเนี้ย ผมไม่เจอเหตุการณ์เมื่อตอนเย็น ผมจะคิดว่าแบบ งานของน้าเป็นอะไรที่แบบง่ายๆอ่ะใครก็ทำได้แต่พอผมเจอเหตุการณ์นั้นไปเนี่ยโห ความคิดผมเปลี่ยนเลยนะ
ชีวิตคนเราไม่มีอะไรง่ายหรอกนะ แต่คนเราก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ต้องมีความหวังด้วย แล้วมันจะทำให้เองมีแรงจูงใจให้ไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ
นะ แต่ตอนที่น้าเล่าเรื่องผู้หญิงคนนั้นน่ะผมแม่งโคตรอินเลยครับอินจนคิดว่าแบบน้าเป็นคนสูญเสียซะเองนะเนี่ยชัวร์ป้าบ
ถ้าจะมีใครที่จะเข้าใจความสูญเสียของคนที่สำคัญไปได้ คนคนนั้น ก็คงเป็นหัวหน้านี่แหละ
แล้วมัน เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนร้าย หัวหน้าเขาพยายามปกป้องทุกคนอย่างเต็มที่ วันนั้นมีทั้งเจ้าหน้าที่และคนร้ายที่เสียชีวิต แต่หนึ่งในคนที่เสียชีวิต มีน้องชายของหัวหน้า รวมอยู่ด้วย ไม่ต้องเครียด หัวหน้าเข้าใจดี เขาไม่โกรธหรอก อีกอย่าง เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
เมื่อคืนเป็นไงบ้างลาดตระเวน ออกเวรมากี่โมงเมื่อคืน ตีสองเหรอ ไหวนะ สบาย แล้วกินข้าวเรียบร้อย แล้วผลัดต่อไปเวรใครเนี่ย อีกชุดหนึ่งเหรอ โอเคก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำหน้าที่เต็มที่
นะ ผมหาน้าตั้งนาน เนี่ยเมื่อวานน้าลืมอันนี้ไว้ ผมเก็บมาให้ สวยขนาดเนี้ยน้าลืมได้ไงอ่ะ เนี่ยครับ
ไม่ได้ลืม แต่กลับไปแล้วหาไม่เจอ
นะผมผมผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมยนะ คือผมอ่ะนึกว่าน้าทิ้งจริงๆ ก็เลยจะเก็บเอามาให้เลย
เรื่องแค่นี้เอง ที่หลังก็อย่าไปหยิบของใครอีกแล้วกัน
ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับน้าคือเมื่อวานนะครับ ผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ดีกับน้าไป ผมเลยอยากจะขอโทษน้าครับ ก็ขอโทษน้าด้วยครับ ที่พูดอะไรแบบไม่เหมาะสมอะครับ ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรหรอก รถเองมาแล้วป่ะรีบๆกลับเถอะ
ได้ครับ แต่ว่านะก่อนไปผม ผมรู้สึกแบบถูกโชคชะตากับน้าครับ ผมรู้สึกว่าน้าเหมือนพี่ชายที่พลัดพรากผมจากมาหลายปี ผมขอแบบเซลฟี่ได้ไหมครับ
เซลฟี่เหรอ
เซลฟี่ถ่ายรูปครับน้าถ่ายรูปเอาไปลงเอ่อ ไอ จี เฟซบุ๊ก ได้ไหมครับ
อ้าว
ขอขอกอดกอดกอดได้ไหมครับ กอดกอดผมด้วยได้ไหมครับ ใกล้ใกล้อีกนิดนึงได้ไหมครับนะขอบคุณครับ ยิ้มหนะครับนะ อ่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับนะขอบคุณครับ ใครวะ ขอบคุณมากครับ ที่เสียสละ